สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หมอลำแพรวพราวแสงทอง โพสต์ความรู้สึกหลังเกิดดราม่ามหกรรมหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดนเจ้าหน้าที่สั่งให้เลิกเล่น ชาวเน็ตถล่มคอมเมนต์ยับ กรณีดราม่าคอนเสิร์ตหมอลำเฟสติวัลแห่งหนึ่ง ที่จัดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สี่ มีนาคม หกหก บริเวณศูนย์ฝึกอบรมท่าข้าม ตรงข้ามโรงไฟฟ้าบางประกง หมู่ สาม ตำบลท่าข้าม อำเภอบางประกง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยงานดังกล่าวถูกสั่งเลิกก่อนเวลาที่กำหนด พร้อมมีการปาสิ่งของจากแฟนเพลงที่มาร่วมงาน และมีรถตำรวจสภ.บางประกง ถูกทุบจนเสียหาย ล่าสุดหมอลำแพรวพราวแสงทอง ถึงขั้นออกมาโพสต์ความรู้สึก และจะเยียวยาความรู้สึกได้ยังไง โดยมหกรรมหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม บริเวณตรงข้ามโรงไฟฟ้าบางประกงฉะเชิงเทราตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง หกนาฬิกา มีการเก็บค่าเข้าชม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมีการแสดง หกโมงเย็นจนถึงเช้า แต่กลับถูกตำรวจสั่งให้หยุดก่อนเวลา เนื่องจากมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีเสียงดังรบกวน ทำเอาแฟนเพลงและคนที่มาคอนเสิร์ตหมอลำไม่พอใจ ขว้างปาสิ่งของและทำลายข้าวของโดยรอบๆงาน จนได้รับความเสียหายด้านแพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวชื่อดัง หรือหทัยรัตน์ทศรักษา ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ความรู้สึกแรกของหนูคือ แฟนคลับหนูล่ะ แฟนคลับที่รอดูพวกหนูล่ะ หนูจะเยียวยาความรู้สึกของพวกเขาได้ยังไง ปกติเวลาแสงทองฟินแลนด์ สามนาฬิกาถึง หกนาฬิกา ได้ขึ้นเวทีประมาณ สามนาที สิบห้า วินาที ร้องได้แค่ สาม เพลง เจ้าหน้าที่มาสั่งให้หยุดทำการแสดงเพราะบอกว่ามีคนร้องเรียน พวกเราก็งงทุกคนยืนเอ๋อ บนเวทีหนูทำอะไรไม่ได้เลย อยากร้องไห้ก่อนลงเวทีหนูน้ำตาตกใน และพยายามอธิบายให้แฟนคลับเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้นหนูลงจากเวทีทั้งเก้าแก้วน้ำแข็งลอยขึ้นเวทีหนูเข้าใจนะคะ เข้าใจความรู้สึกของทุกคน ข่อยกระจุก เช่นเดียวกับดอกแคท็อปไลน์ได้โพสต์คลิปบรรยากาศก่อนคอนเสิร์ตยักษ์เฟสติวัลยุติ ทั้งนี้คอมเมนต์ของคนที่ไปร่วมงานและชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นว่าบอกว่า หกโมงเช้าแต่ปิดตีสามงงมาก จัดงานห่วยแตก แหกตาคนดูเสียดายค่าบัตร จัดแบบนี้อย่าจัดเลยดีกว่า แพรวพราวกำลังได้ร้องสองเพลงสั่งเลิก คุ้มจริงครับงานนี้ คนจัดคุ้มประกาศจัดงานใหญ่โต มาตรฐานเวทีระดับโลกแต่ไม่ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ งานใหญ่ขนาดนี้ปกติต้องจัดการได้ดีกว่านี้ บอกว่าแจ้งแต่เลิกตีสามกว่างานใหญ่ขนาดนี้เวทีเป็นร้อยเมตร แต่สุดท้ายหลอกลวงผู้บริโภคสำหรับแรงงานเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเงินที่ทำงานทั้งวันกว่าจะได้มาสุดท้ายเลิกก่อนเวลา บางคนมาจากกทม บางคนมาจากชลบุรีระยอง บางคนมาจากจังหวัดไกลๆ ค่าเดินทางต่างๆมากมาย ทีมผู้จัดควรแจ้งแต่แรกว่าเล่นได้กี่ชั่วโมง ไม่ใช่ พี อาร์ บอกเลิกหกโมงเช้า สุดท้ายก็เทผู้ชมแบบนี้ งานใหญ่ขนาดนี้ทำ พี อาร์ ตั้งหลายวัน แต่สุดท้ายก็ทำให้งานออกมาไม่ตามที่บอกไว้คนเสียผลประโยชน์คือประชาชนแรงงานที่ยอมสละค่าแรงไปดู ขอตำหนิทีมผู้จัดค่ะ แย่มาก เสีย สองร้อยเก้าสิบเก้า ไปไม่ถึงชั่วโมง น้องแพรวร้องสองเพลง คุ้มไหมถามเจ้าของจัดงานหน่อย พวกเรา เอฟ ซี แสงทองตามมาให้กำลังใจจากสมุทรปราการ ก็มาต่อบางประกงทันทีมาพร้อมๆกับทีมงานของแสงทอง เก็บราว สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่คุ้มเลย สงสารทีมงานแสงทองฟินแลนด์มาก ได้ร้องได้เต้นกันแค่สองเพลงสั่งเลิก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ